ทอดมันย่างเนาะ อ่านชื่อ <laughs>
อร่อยอร่อยแซ่บ
อันนี้ทอดมากี่กิโลครับพี่
วันนี้เอามาสี่สิบกิโลครับ
สี่สิบกิโล
ครับผม
วันนี้คลองถม
ผมครับ
หมดแน่นอน
หมดแน่นอนครับ
อืม
หมดแน่นอนไม่หมดไม่กลับครับ
<laughs> ไม่พอด้วย
หมดไม่ร้องนอนนี่เลยครับ
นี่ปั้นอย่างนี้เลย
ไม่หมดไม่กลับครับเมียด่าครับ
<laughs> เฮ้ยคนหยัดเมียตัวเนี่ย คนกลัวเมีย
เออ เมียให้เมียเมียให้นอนข้างนอกครับถ้าไม่หมด
เอ่อขายไม่หมดห้ามห้ามกลับบ้าน
กลับบ้านเลยครับ
โอเคครับ ตอนนี้จะเป็น
ไม่หมดอย่างเดียว
ทอดมันนะ ผัดไทยน่ากิน ละ อืมน่ากินน่ากิน <laughs> อันนี้หมูสะเต๊ะชลบุรี
แต่อันนี้ไม้ใหญ่นะ
เอออันนี้ไม้ใหญ่ใช่ไหม นี่ครับ หมูสะเต๊ะ
ร้อน
หมูสะเต๊ะร้อน
ๆกินอิ่มไปเลยอะ
ๆอืม
มันเยอะนะไม้ใหญ่มาก
ขายอย่างนี้แหละ
พี่ขายหมดไปทุกวัน
หมดค่ะหมดทุกวันค่ะ
คือแบบ นู่นไงดูกระบะข้างหลังแก เยอะเลย แล้วถ้าไม่ใช่คลองถมถ้าไม่ใช่นัดเนี้ยเราก็จะไปนัดมีมี
มีสี่มุมเมือง
ไปสี่มุมเมือง
อ่าวอุดมค่ะ
อ๋อ แนะนำตลาดให้ผมหน่อยตลาดไหนใหญ่ที่สุด
ก็จะเป็นที่นี่แหละที่ใหญ่
ที่ใหญ่ใช่ไหม
ใช่
มันก็เอาพูดถึงว่าตลาดนะมันก็คล้ายๆกันหมดเนาะแต่ว่าคนที่นี่เยอะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ อือฮึ
แต่ก็แล้วแต่แต่ถ้าว่าที่โดมมันก็มีเด็กนักเรียนมีอะไรอยู่มันอยู่ใกล้
เออ
เกษตร ใกล้มอเกษตร
มอเกษตรใช่ไหมเอาอุดมโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปที่มอเกษตรต่อ
อ่าอุดม เขามีวันไหนคะมอเกษตร
มีทุกวัน
อ๋อนี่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 ดูพี่พี่เขาแบบมาเยอะๆขออนุญาตถ่ายหน่อยนะพี่
ดูขายจนเสร็จแล้วค่อยขอ
ถ่าย ถ่ายถ่ายจนเสร็จแล้วค่อยขอ
น่าเกลียด
เออเยอะเขาขายดีอยู่แล้ว ขายไปยั่วคนเอ่อคนคนชม ประมาณนั้นนี่นี่นี่ เนี่ยเขาขึ้นเตาแบบนี้เลย คือตอนนี้ยังไม่เลิกงานนะตอนนี้ สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีถ้าเลิกงานเนี่ยคนจะเยอะกว่านี้ รับรองพี่เขาได้กลับบ้านแต่หัววันแน่นอน อืม นี่ นี่ขึ้นแบบนี้เลย มาเป็นสามถัง
อันนี้มันสดๆเลยค่ะเวลาทอดมันจะอร่อยหวาน
ทำทำฟาร์มเหรอ
มัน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 สิบโดดอะเวลาเขาเอาลงทอดกระทะไปใช่ปะแต่สิมันยังเต้นอะเวลาถึงเขาหมด
คันพ่นอย่างก็ต้องเอาไปลวกก่อน
อ๋อ
แมนเอาไปลวกแล้วจังทอด
อันนี้เป็นฟาร์มเลยครับ
แต่ว่าทาทาอันนี้ก็เอาไปนอกเย็นเนอะพี่แช่ตู้เย็นเลยจังตาย
อ๋อ
แม่จะเอามาทอดก็ได้แต่ว่าจะทอดแต่เวลาทอดอ่ะมันมันน่าจะแบบโตแดงนะกินมาเลยนะพี่นะเพราะมันเป็นปลาทังก้า
อ๋อ อ๋ออ๋อเป็นปลาทังก้าใช่ไหม
เลี่ยงเลี่ยงอันหญ้าหวานแล้วก็อ้อย
อืมอืมอ๋อ มันก็จะหวาน
ใช่มันก็จะหวานเลยบางตัวมันจะออกมาเป็นยายอ้อยเลยนะ
ไม่ไม่ ก็ก็ ใช่เขาบอกว่าเอ่อเลี้ยงด้วยอ้อยยังไง
ใช่
แล้วก็หญ้าหวานมันก็ต้องหวานแน่นอน
ใช่ หวาน
นี่ครับเอามาขายแบบ
หวานอร่อย
มาขายเป็นถุงๆแบบนี้เลย
ไข่นะคะพี่ไข่ทุกตัวเลยพี่
เนาะ
เวลาทอดนะไข่เป็นฟองเลยอร่อย
กุ้งเท่าไหร่นะคะ
อันเนี้ยถุงละร้อยจานเนี่ยอันเนี้ย ที่ว่าลูกค้าบ่อยากได้กินหลายพอดีแบบห้าสิบบาท
อ๋อ ฟรีเลยป่ะครับ <laughs> อันนี้เลี้ยงอยู่ที่ชลบุรี ใช่ไหมครับ
ที่ไอ้เนี่ยค่ะอ่าซอยสิบค่ะ
ซอยสิบใช่ไหมอ๋อ
แต่แบบเนี่ยอันนี้คือแบบกำลังนี่แหละ
ก็คือได้ไปทั้งได้ไปทั้ง
มันจะขาย ใช่ให้ทั้งถุงเลย
ได้ได้ไปทั้งถุงนี้เลยทั้งทั้งขายด้วยนะ
ร้อยหนึ่ง ขาย ใช่ค่ะทั้งตะข่ายด้วยแค่ตะข่ายนี่ลงทุนก็หลายบาทอยู่
<laughs> หลายบาทใช่ใช่ใช่
พ่อแม่จะถามว่าได้ค่าตะไคร้
ได้ได้ค่าตะข่ายคืนไหมเนี่ย
นะพี่เขาก็
ยังยังเพราะว่าเพิ่งเลี้ยงครั้งแรก
นี่
ใช่
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เด้อขอ
อันนี้ถุงใหญ่อันนี้อันนี้อันอันนี้โลโลกับอีกสองขีด
อืม
ใช่
นี่โอ๊ยไม่เอาดีกว่าไม่ยกดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวของเขาปิวหนีหมด
โอ้ยบ่ปิวหรอกมันยกได้พี่มันง่าย
นะเออนี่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  มาแบบนี้เลย นะครับ
เอามาลอง
อันนี้เอามาลอง ฮะสามถุงร้อยเลยเหรอ
ไม่ค่าถ้าซื้อไปทอด
แบบแมนแมนแมนมาทอด
หัว
อืม
เท่ากับพยายามกับ
ตะเตียน
ไม่ได้ไม่ไม่ได้รับมาก็คือ
ตะกะแตนยงโย
ไม่ค่ะเลี้ยงเองเลย
เจ้าของสวนมาเอง
เลี้ยงเองเลยเจ้า เจ้าของเจ้าของฟาร์มเออแล้วต้องบอกเจ้าของ
เจ้าของฟาร์ม
ป้าเลี้ยงป้าเลี้ยงเอามาขายเขา
ฟาร์ม เออ
ป้าเลี้ยง
เจ้าของฟาร์มมาเอง
อันนี้มันเป็นปลาทังก้าค่ะ
อือฮึ
แต่กินอร่อยนะไข่
จะจะมาที่ที่นี่ทุกอาทิตย์ใช่ไหม
เพิ่งมาครั้งแรกเลย
มาครั้งแรกมาลองขายใช่ไหม
เพราะว่ามันเพิ่งโต
อ๋อ
มันไม่ใช่ว่าจะมีตลอดนะมันเป็นเป็น
ใช่ใช่ใช่มันเป็น
มันต้องเลี้ยง
จังหวะเป็น
ช่วง
แบบว่าเหมือนไล่เลี่ยกันพี่เหมือนเหมือนกับว่าไอ้ตัวนี้กำลังไข่อีตัวนี้กำลังโต
ช่วงมันเนาะ เดี๋ยวเอาต้น
ๆอืม
แบบ
มันก็ค่อยค่อย
เป็นระยะใช่ใช่
เอาสนใจก็โทรสอบถามพี่เขาแล้วกันนะครับเพราะว่าถามว่ามันโตหรือยังอะไรอย่างเงี้ย มันพอแบบ
แต่ก็เขาก็ขยายใหญ่เยอะเลยค่ะประมาณหกเจ็ดคอกแล้ว
ส่งไหมพอส่งไหม ขยายเยอะเลยใช่ไหม ฮะ
ถ้าเราซื้อไปแล้วเอาไปใส่ไอ้อะไรนะเขาเรียกว่ากรงอ่ะ
เหรอ
เอาไปให้แมวแมวดู
เอาแล้วดูว่า
ไอ้ไม่กล้าฆ่า
นี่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 มามาแบบนี้เลยครับมาแบบนี้เลย
เอาไปให้แมวดู เอาบอจ้าไข่เด้อพี่ แล้วกระแตไข่
ถุงละร้อยถูกแม่นบอก
ถุงละร้อย
ถุง
ถุงละร้อยถุงละร้อยจ้า
จ้า
โอ
ห้าสิบก็มีเด้อจ้า
้ ขายยากนักฮะ
แต่ว่า เวลาเอาไปทอดอ่ะมันจะได้เยอะอันนี้มันเหมือนไม่ได้เยอะหรอกแต่พอไปทอดจริงมันได้เยอะ
อืมจะฟูจะฟู
เพราะว่าหนึ่งแต่อันนี้มันใหญ่ไงเขาก็เลยเบิง
แมนหลีมันไง
เออ คลองถมปั้มเจท มันจะอ้วนไหมเนี่ย คืออะไรอ่ะ หอย หอยต่างประเทศเลยหอยนิวซีแลนด์นี่ไง ไหมเราจะมี นะ หอยชิลีครับ พูดเล่นหรือพูดจริงพี่หอยพูดจริงหอยชิลีใช่ไหม ไหนหอยอ๋อ นี่นี่หอยหอยชิลีนะครับ
เคยเห็นไหมครับตุ้มทำคนเดียวเชฟคนเดียวหกหกเตาเลย
หอยชิลีอ๋อ มาเริ่มเลย
ร้อนๆกรอบๆเลยครับผม
อ๋อฮะ
เชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ
อ๋อกรอบๆเลย เออนี่เอาป้ายไว้อย่างเงี้ยเขาจะเห็น <laughs> เพราะว่าพ่อค้าเขาชอบเอาป้ายไว้ตรงนี้มองไม่เห็น
หกเดือนครับหก
อะไรนะ
หกเดือนครับ
หกเดือน
หกเดือนยี่สิบแปดสาขาสี่จังหวัดสูตรขาดครับ
นี่เหรอ
ใช่ครับ
ของพี่เป็นเจ้าของแฟรนไชส์เหรอ
เป็นเจ้าของแฟรนไชส์ครับ
อ๋อ
เปิดมาหกเดือนมียี่สิบแปดสาขาแล้วครับ
อ๋อฮะ
ขายสูตรขายไปสี่จังหวัดแล้วครับมีอุดรขอนแก่นโคราชแล้วก็
อ๋อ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 
มหาสารคาม
นี่ไงเขาเขียนไว้ว่า สนใจแฟรนไชส์ติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สี่ ศูนย์
เก้า
เก้า สี่เก้า
เก้า
สี่ ไอ้อ่ะดูดู
เริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นบาทครับ
เริ่มแค่หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทครับถ้าหนึ่งหมื่นห้าพันบาทได้ชุดนี้ครับทั้งชุดเลยครับ
ได้ได้กี่เตา
ได้สองเตาครับชุดนี้ทั้งชุดเลยครับ
อ๋อนี่ แฟรนไชส์นะครับ เดือนนี้ได้กี่ได้กี่ได้กี่อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ได้ได้กี่แฟรนไชส์แล้วพี่ไอ้ขายขายได้ได้ได้
อ่าก็หกเดือนยี่สิบแปดสาขาครับสี่สี่สี่สูตรสี่จังหวัด
หกเดือน อืมสี่จังหวัดใช่ไหม
ขายสูตรขาดสี่จังหวัด
อ๋อ
ขายสูตรขาดจังหวัดละเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับถ้าขายสูตรขาด
อ๋อ
สี่จังหวัดก็สี่แสนนะครับ
อ๋อ
ทอนสี่บาท
โอเคครับนี่คือเขาจะเขาเรียกว่าต้นตำรับก็ว่าได้เนาะเจ้าของสูตรก็ว่าได้เนาะ
ทำเองครับ ใช่ครับ
เป็นหอยทอดกระทะร้อน
ใช่ครับ
ไข่ลูก ไข่ลูกแม่บังออน นี่
เจออย่างนี้ก็ซื้ออย่างนี้ก่อน
สิบบาท
สิบบาท
เหรอ อยากเจอตัวใหญ่
ตัวใหญ่ก็ขายราคาตลาดนัดไม่ได้
ๆเออใช่ใช่ใช่เข้าใจครับ ดูใช่ ตามหาขนมไทย แบบบ้านๆอยู่ที่นี่เลย จะเป็นขนมตาลในนี้จะเป็น เหมือนแกลว ไอ้กลอยเออผมเรียกผิดโทษทีโทษที กลอยกลอยนะครับ แล้วก็จะเป็นอ่า ข้าวเม่า อ่าข้าวเม่าอันนี้อันนี้อะไรนะอันนี้ฟักทองตัวนี้จะเป็นกล้วยต้ม ตาลตาลตาลวันนี้ตาลนะครับ นี่ครับ หมูยี่สิบห้าบาท กินแล้วจะกินแล้วก็อยากกลับบ้านนะ <laughs> กินแล้วจะอยากกลับบ้านต้องคิดถึงบ้าน ข้าวเม่าตำเองเหรอครับเนี่ย ตำเองไหม อ๋อ เขาตำมาให้ใช่ไหม ถ้าตำเองไม่ไหวหรอกเพราะใช้แรงเยอะ อืม เอามาวะ นี่เนื้อ เหรอ โอ้ คือมาแบบเป็นก้อนๆแบบนี้เลย
โปรโมทให้น้ำเนี่ย
อ่ะ เอาทำไมมันสุกเร็วจังพี่
โอ้ยแผ่นมันบาง
อ๋อแผ่นบางใช่ไหมแป้งโรตี
สายไหม สายไหมอุดรเด้อบนสายไหมอยุธยา
แผ่นหวา ปกติจะมีแต่สายไหม
สิบบาท เดินได้ถุงละสิบบาท ขายถูกที่สุด
สีเขียวนี่คือใบเตยใช่ไหมพี่
ใบเตย
ใบเตย
น้ำส้มใบเตยมันจังแผ่นจังนิ่มดี
อ่า สายไหมอุดรนะครับ
เออ
เดี๋ยวจะสกรีนใหม่เป็นสายไหมอุดร
เออ
<laughs>
โอเมนอยุธยา
เออ
ตลอด
โอ้ถึงว่า อร่อยอยู่นะ
หลวงพ่อน่ะล่ะ
ที่พี่กินที่พี่กินแป้งหมดก่อนเส้นใช่ไหม ปกติส่วนมากผมจะกินแป้งหมดก่อนเส้นนะ
ลูกค้าสิเพิ่มแป้งกว่า
แมน ว่า
เพิ่นบ่เพิ่มเส้นดอกเพิ่นเพิ่มแต่แป้ง
เออเส้นมันเหลือมันแป้งมันอร่อย มันอร่อยรู้อะไรรู้เปล่านี่ไงมือพ่อค้าอ๋อเขาใส่ถุงมือ
มาบ้าบาป
<laughs> เออโอเคโอเค
เซฟไปหมดแล้วเนาะ
เซฟหมดแล้วโอเค ได้
น่ารู้สึกเขาจะรู้จักหนูไง
ได้อะไรมาบ้างครับเนี่ย
ยังไม่ได้อะไรเลยไม่มีอะไรกินเลย
<laughs> เดี๋ยว ได้ได้อะไรมาบ้างตลาดนี้ใหญ่ไหม
อยากเอ
ตลาดใหญ่ โอ้อันนี้ก็คือวันนี้วันพระใช่ไหมครับ
ใช่
ได้ผักมา อ๋ออ๋อ
ไม่ได้อะไรเลย
นี่หมดกี่ร้อยหมดประมาณกี่ร้อยเนี่ย
สามร้อยอะ
โอ้โห
ยังไม่ได้อะไร
ละลายซับ เออ ก็ สก็สนุกมือกล้องเนาะเยอะแยะไปหมดเลย โอ้หิวน้ำมะพร้าว นะก็ของกินเยอะนะ อะไรนะ
รถเข็น
เออ นี่หมูแดดเดียว
แดดเดียวสิบบาท
อันไหนสิ้นหลอดอันไหนเอิญสิ้นหลอด
อันละที่หลอดนะจ๊ะ
อันนี้บ่ สิ้นหลอดอะไรหมูหมูเสียบ
แซ่บเด้
หมูเสียบไม่ใช่หรอ
แดดเดียวจ้ะ
หมูแดดเดียวอ๋อเขาเอิญ
เอิ้นที่หลอดก็ได้
ภาษาอีสาน
สิ้นหลอด
ที่หลอดเนียนจ้ะ
สิ้นหลอด
ถ้าตามจริงก็หอยใส่เป็น
นี่อร่อยเด้อใส่เครื่องนี่หอม
อะไร แล้วต้องลองเอาไปลองชิม
ถึงที่ถึงใจแล้วค่อยซื้อ
แหม <laughs> คาราบาวก็ยังให้ชิมเลยประมาณนั้น อ่าครับก็หยอกไปคาไปนะครับ ชิ้นหลอดเนาะ
จับเบิ่งก็ได้จ้ะเพราะอันใหญ่ที่เฮ็ดอีก
หมูหรือเนื้อ
หมูจ้ะหมูเด้อ
หมูเนาะ
เป็นหมูนะจ๊ะเนื้อบ่ทันได้เฮ็ดเที่ย
อ๋อ ถ้าเอาไปแบบนี้อยู่ได้กี่วันครับเนี่ย
ไหน
อันเนี้ย
ถ้าเราตากแดดอยู่ได้เป็นอาทิตย์จ้ะ
เอาไปตากแดดต่ออีก
ไปตากแดดต่อได้จ้ะ
อ๋อ
ก็เลยไปเจอกันเขามาขายไอ้น้ำจิ้มงัวแหม
อ๋อ อ๋อ
นี่ที่ที่ทำที่แถวไอ้ อะไรวะ
นะ
วรกิจพลาซ่า
ลูกค้ามาแล้ว <laughs> ไปกินกับส้มตำนี่แหละ แล้วแซ่บ ก็คึกคักแล้วเริ่มคึกคักแล้ว
สามอย่างห้าสิบเลยค่ะ
โอ้ยเจ๊มาถึงนี่เลยเหรอเสียงคุ้นๆอ้าวเสียงคุ้นๆ
อ้าว
<laughs> ขายดีขายเสียงดีเสียงดีขายดี แต่ร้านสวยเหมือนเดิม
เลยค่ะเลือกได้ลงได้นะ
รวมได้ทุกอย่างครับเลือกเลยอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ เสียงเสียงผมผมหันหน้าไปตรงนู้นผมได้ยินเสียงมันคุ้นๆใช่เจ๊แน่นอน
ใช่เลยใช่ไหม ยังสู้อยู่
ยังสู้อยู่
ถอยมาได้
<laughs> ครับ ขอน้ำกินหน่อย กินอยากกินน้ำใน เอ่อแก๊กฮวยอ่ะเย็นๆอ่ะ
เอาเลยแก้วใหญ่ดีจ้ะ
ครับ
พี่เขาชอบใหญ่ๆหนูก็ชอบใหญ่ๆชอบเหมือนกันเลยอ่ะ
เออ เออ เอ้ย
แต่ใหญ่คนละแบบ
เอ้ย
เอาล้วงดิ
ฮะ เฮ้ยมันล้วงอะไรตรงนี้วะ
เอาเร็วๆมีตังค์ไหมเนี่ย
เห็นไหม มียี่สิบอ๋อมีอยู่หนึ่งร้อยไม่หิวน้ำหิวน้ำหิวน้ำ
อยู่ด้านข้างนะคะได้เลยนะคะ
ขอบคุณครับ อ่ะครับ
ไปรออยู่ด้านข้างค่ะรออยู่ด้านข้าง พี่เขาเร็วมากเลยลายตา
ป๊บป๊บป๊บ ไม่รู้อ่ะกล้องไปตามอ่ะตาม เอา รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วไปทางไหนต่อทางนั้นต่อทางนั้นต่อ เสร็จแล้วก็จะมาที่นี่นี่ นี่ต่อนี่ต่อนี่ต่อ แล้วก็วาง ขายมานานแล้วใช่ไหมครับพี่ขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
สามปีค่ะ
ส่งลูกจบปริญญาหมดแล้ว เพราะขายก๋วยจั๊บนี่แหละ จะเหมือนถ้าถ้าเป็นโรงงานก็จะเป็นลายผลิตเนาะ ป๊บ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 ไป part นี้ชิ้นนี้ไปต่ออะไรเงี้ยอ้าวอ้าว
อยู่ที่ห้าค่ะ สองนะคะ
อ๋อตรงนี้ไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำเนาะเปลือกบาง เปลือกก็บาง
น้ำไม่มี
น้ำก็ไม่มี
จริงเหรอ ร้านนี้เหรอ อ้าวว่ารู้จักกันเฉยเลยไปรู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยอ๋อ
ไม่อยู่ซื้อเมื่อกี้นี่แหละเราบอกว่าไปจับ
อ่าเรียกกันได้นะครับ
เว้ย แซวแก
ไม่โอ้ย
มาดามแป้นจ้า
แกชอบหลอกลูกค้าอย่างนี้เหรอ
เปลือกบาง
ก็หลอกประจำแบบนี้
เปลือกเปลือกเปลือกบางน้ำไม่มี
ครับ แต่ที่ไหนได้เอาไปใช้น้ำดี
แกก็จะขายหมดเลย
โอ้
ครับ
ลูกละห้าบาทแล้วเหรอ
บ้า
โอ้บ้าไม่ถึง
ที่อื่นลูกละห้าบาทแต่แกไม่ใช่สามลูกสิบสี่ลูกสิบบาท ถุงละยี่สิบบาท
โอเค
เออมันจะรอ
ไปไปก่อนนะครับ ได้อะไรมั่ง
ไม่ได้อะไรเลย
โอ้ มันเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับข้างนอก แต่ว่าข้างในเนี่ยที่ผมเดินถ่ายมาก็คือ ของกินเต็มเลยผมเดินถ่ายไม่ไหวแล้ว นะครับขออนุญาตกลับบ้านก่อน